อันนี้ทำจากแป้งข้าวโพด อันนี้ทำจากแป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งข้าวเหนียว ส่วนอันนี้แป้งมันค่ะ ขออภัยนะคะ ทำหกไปเลยเหลือให้ดูแค่นี้ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำกลิตเตอร์กินได้เอาไว้แต่งหน้าเค้กเล่นๆนะคะ ต้นทุนถูกมากไม่ถึง2บาทเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ดีขนาดนี้ไม่ได้คิดเองนะคะ ลิงก์ต้นฉบับอยู่ในช่องคอมเมนต์เลื่อนไปดูได้เลยจ้า ป้าเอามาทดลองต่อยอดเพิ่มอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำแป้งข้าวโพดมา 1 ช้อนโต๊ะ หรือ 1 ช้อนกลาง หรือ 7 กรัมใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำสะอาด 180 ml หรือว่า 15 ช้อนกลาง จากที่ทดลองทำมาหลายๆแป้งนะคะ แป้งข้าวโพดให้ผลดีมากที่สุดค่ะ แป้งอื่นๆ ผลดีผลเสียเป็นยังไงเดี๋ยวดูช่วงท้ายนะจ๊ะ คนคนคนให้แป้งละลาย ตั้งไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนแล้วคนตลอดเวลา คนคนคนให้ความร้อนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนผสมจะข้นขึ้นแล้วก็ใสขึ้น ให้สังเกตที่ขอบของกระทะค่ะ ควรจะมีลักษณะแห้งเป็นแผ่นแบบนี้ปรากฏอยู่เป็นอันใช้ได้ จากนั้นค่ะเติมสีผสมอาหารลงไปตามชอบได้เลยค่ะ จะใช้เป็นสีน้ำหรือสีเจลก็ได้แล้วคนให้เข้ากัน นำส่วนผสมที่ได้เทลงไปบนถาดแล้วเกลี่ยให้เรียบ ตอนเกลี่ยไม่ต้องเกลี่ยให้บางมากนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางเกินไปพอแห้งแล้วมันติดถาด แกะไม่ออกค่ะ ถาดที่ป้าเอามาใช้งานป้าไม่ได้ทาอะไรบนถาดแล้วก็ไม่ได้ปูรองด้วยอะไรด้วยนะคะ เป็นถาดเปล่าๆเลย เกลี่ยเสร็จแล้วนำไปตากแดด 2-3 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งแห้งสนิทนะคะ ถ้าแดดจัดๆเนี่ยบางครั้งแค่1ชั่วโมงครึ่งก็แห้งแล้ว เมื่อส่วนผสมแห้งมันจะหลุดลอกออกจากถาดได้แบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าความแรงของแดด การเคี่ยวส่วนผสมมีผลนะคะ บางครั้งป้าทำเนี่ยส่วนผสมก็ไม่ยอมร่อนออกจากถาดตอนที่แห้งเหมือนกัน กดไปดูนาทีที่ 5.19 ดูวิธีการป้องกันในกรณีที่แป้งแห้งแล้วไม่ยอมร่อนออกจากถาด 1 สูตรที่เราเคี่ยวบนกระทะทำได้เยอะอยู่นะคะ 1 แผ่นที่ป้าถืออยู่ในมือเนี่ยไม่ถึงเศษ1/4ของกระทะเลยค่ะ นี่ส่วนผสมก็จะวิบวับวิบวับได้แบบนี้นะคะ การเกลี่ยส่วนผสมหนาบางมีผลต่อสีนะคะ ฝั่งซ้ายเกลี่ยหนากว่าสีเขาก็จะดูเข้มกว่าแบบที่เห็นค่ะ ดูออกไหมเอ่ย ไม่อยากตากแดดอบได้ไหมคะป้า ป้าทดลองอบแล้วนะคะ แนะนำให้อบที่ 65 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่านั้น พอดีเตาอบป้ามันตั้งได้แค่ 65 องศาเซลเซียสนะคะ ต่ำสุดการอบนะคะ
ใน
อบสัก 1-2 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งส่วนผสมแห้งค่ะ อบนานแค่ไหนเนี่ยขึ้นกับความหนาของส่วนผสมที่เราเทลงไปด้วยนะ อ๋อ แล้วถ้าจะอบแนะนำว่าถาดเนี่ยให้ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะแกะไม่ค่อยออก การอบด้วยวิธีอื่นๆ เช่นหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อน ไมโครเวฟ ป้าไม่ได้เทสไว้นะจ๊ะ ขออภัยด้วยจ้านำเจ้าแผ่นแป้งที่แห้งดีแล้วใส่เครื่องปั่นแล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ จริงๆตอนปั่นแนะนำว่าให้ใช้เครื่องปั่นที่มันเล็กกว่านี้แคบกว่านี้อะค่ะ มันจะปั่นได้ดีกว่า อันเนี้ยเครื่องป้ามันกว้างไปเมื่อเทียบกับปริมาณแผ่นแป้งที่นำลงไปปั่น ทำให้ปั่นออกมาแล้วเนี่ยไม่ค่อยละเอียดไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ ไม่มีเครื่องปั่นป้าตำได้ไหม ป้าลองตำแล้วยากอยู่เหมือนกันค่ะ วิธีปั่นง่ายกว่ากันเยอะเลย นี่ปั่นเสร็จแล้วพอมันมารวมกันนะคะ มันก็จะดูวิบวับวิบวับแบบนี้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เอาไว้ทำเล่นๆนะคะ เพราะว่าเอาไปโรยบนเค้กบนขนมแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบวิบวับมากมายอะไรนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เท่าที่เห็น อย่างที่บอกป้าปั่นไม่ค่อยละเอียดค่ะ ถ้าปั่นละเอียดกว่านี้สม่ำเสมอกว่านี้ป้าว่าก็น่าจะออกมาแล้วดูสวยกว่านี้จ้า เจ้าผงที่ปั่นแล้วเก็บได้นานไหมคะป้า ป้าเก็บมาแล้วประมาณ 10 วันนะคะ ในกระปุกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไว้จ้า แนะนำให้เก็บในที่แห้งๆไม่มีความชื้นนะจ๊ะ บางครั้งหลังจากตากแดดจนกระทั่งแผ่นแป้งแห้งดีแล้ว บางส่วนก็หลุดล่อนออกมาง่ายๆ แต่บางส่วนติดแน่นกับถาดแกะออกมายากมากเลยค่ะป้า จากการสังเกตดูป้าว่าความแรงของแดดแล้วก็การเคี่ยวให้ตัวส่วนผสมหนืดได้ที่เนี่ยมีส่วน ควบคุมยากเหมือนกันค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครทำแล้วมันติดถาดแกะไม่ออกลองวิธีนี้นะคะ ก่อนที่จะเทแป้งที่เคี่ยวแล้วลงไปในถาด ปูรองด้วยแผ่นพลาสติกหรือถุงแกง หรือกระดาษไขสำหรับรองอบที่ถาดก่อนค่ะ แต่จะบอกว่าถ้าปูรองด้วยพวกนี้นะคะ เกลี่ยส่วนผสมบางมากไม่ได้เห็นไหมพอบางมาก มันจะแยกออกจากกันแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะไปกองจนกระทั่งหนาอยู่ดีดังนั้นช่วงแรกเนี่ยอาจจะเกลี่ยให้มันหนาหน่อยแล้วเอาไปตากแดดก่อนนะคะ
ดี
พอมันเริ่มแห้งเริ่มตึงตัวเนี่ย ค่อยเอากลับเข้ามาแล้วเกลี่ยเกลี่ยให้บางลง จากนั้นค่อยเอากลับไปตากแดดหรืออบต่อจนกระทั่งแห้งตามต้องการนะจ๊ะ ถ้าปูรองด้วยถุงแกงอย่าเอาไปอบนะ ป้าไม่แน่ใจว่าถุงแกงมันจะทนความร้อนได้ที่เท่าไหร่ Play safe ที่สุดนะคะ อยากแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษรองอบไม่ว่าจะตากแดดหรือว่าจะนำเข้าอบจ้า เพราะว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะทนความร้อนได้ที่เท่าไหร่นะคะ มันทนได้อยู่แล้ว นี่นะคะ ถ้าปูรองด้วยกระดาษไขหรือว่าถุงแกงเนี่ย ตัวแผ่นแป้งมันจะแกะออกมาได้ง่ายๆค่ะ ป้าทำไมต้องตากแดดเนี่ย หนูกวนในกระทะนะ ขอบมันที่แห้งๆ ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะป้า จริงๆ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่าถ้ามองเปรียบเทียบดีๆแล้วเนี่ย แป้งที่แห้งอยู่ที่ขอบกระทะจะเงาน้อยกว่าแป้งที่ตากแดดมาค่ะ อาจจะด้วยความร้อนที่มากเกินไปหรือแผ่นแป้งบางเกินไป อันนี้เดานะคะ เดี๋ยวมาทดลองทำด้วยแป้งแต่ละตัวกันนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง อันนี้แป้งข้าวเหนียวค่ะ หลังจากเคี่ยวจนกระทั่งเดือดขอบแห้งแล้วแบบนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าแป้งข้าวเหนียวเขาจะไม่ใสจะมีความขุ่นอยู่เห็นไหม แล้วแป้งข้าวเหนียวเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาด้วยค่ะ หลังจากลองเกลี่ยแล้วเอาไปตากแดดแล้ว ถามว่าเงาไหมก็เงาอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีความขุ่นๆอยู่นะคะ แล้วถ้าลองจับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยถึงความสาก ป้าว่าความเงาเขาค่อนข้างด้อยเมื่อเทียบกับแป้งข้าวโพด ต่อกันที่แป้งข้าวเจ้าค่ะ เขาก็จะค่อนข้างขุ่นเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ หลังจากตากแดดแล้ว ดูว่าความเงาน่าจะมากกว่าแป้งข้าวเหนียวนิดหน่อยค่ะ ตัวแป้งจะดูมีความใสมากกว่านะคะ แต่ป้าว่าแป้งข้าวโพดยังคงเงาสวยที่สุดค่ะ แป้งข้าวเจ้าดูนะก็วิ้งอยู่แต่น้อยกว่าแป้งข้าวโพด ตัวถัดมาค่ะแป้งมัน แป้งหลังจากกวนแล้วดูใสดี หลังจากตากแดดให้แห้งแล้ว แผ่นแป้งดูเงาใสแล้วก็สวยค่ะ แต่ปัญหาของแป้งมันเท่าที่เจอก็คือว่าแป้งเขาค่อนข้างแข็งและเหนียวค่ะ ตอนปั่นจะปั่นค่อนข้างยากกว่าแป้งตัวอื่นๆนะ แป้งอีกหนึ่งตัวที่ป้าทดลองเทสไว้นะคะ แต่ไม่ได้กล่าวถึงตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ นั่นคือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนก่อนตั้งไฟที่คนให้แป้งละลายกับน้ำ แป้งสาลีอเนกประสงค์จะละลายค่อนข้างยากเมื่อเทียบกับแป้งตัวอื่นๆ แล้วหลังจากเอาไปตากจนแห้งแล้วนะคะ สังเกตเห็นว่าความเงาเขาด้อยกว่าแป้งตัวอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในรูปในคลิปอาจจะดูไม่ค่อยออกแต่ว่าของจริงเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ ว่าเขาจะออกขุ่นๆกว่านะคะ สากๆแล้วก็ไม่เงาค่ะ เนี่ยสีเขียวเป็นตัวแป้งมันนะจ๊ะ ส่วนสีส้มเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เขาจะดูขุ่นกว่าทึบกว่าค่ะ ไม่ค่อยปลื้ม ป้าก็เลยไม่ได้ทดลองปั่นเจ้าตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ส่วนสีเหลืองกับสีเขียวที่เห็นอยู่ตอนนี้มาจากแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดสวยสุดเห็นด้วยกับป้าไหมคะ มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ1สูตรนะคะ อันนี้ป้าขอคิดจากตัวที่ใช้แป้งข้าวโพดนะ แป้งข้าวโพด 28 สตางค์ คิดจากแป้งข้าวโพดกิโลกรัมละ 40 บาท น้ำตีไปว่า 1 บาทค่ะ สีผสมอาหาร 50 สตางค์ รวม 1 บาท 78 สตางค์ ถูกมากเลยนะคะ ถ้าใครใช้แป้งอื่นๆที่ไม่ใช่แป้งข้าวโพด คิดและคำนวณต้นทุนใหม่ด้วยตัวเองได้เลยนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะจ๊ะ ยังไงคิดเองอีกทีนะ และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าแก๊สค่าไฟค่านู่นนี่นั่นนะจ๊ะ สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ